ประเด็นเรื่องภูมิรัฐศาสตร์นะคะเรื่องเอ่อเรื่องความขัดแย้งกันนะคะในในโลกนี้เนี่ยเอ่อเราเราคงยังจะต้องอยู่กับมันนะคะมันคงจะมีผลกลับมาที่เศรษฐกิจไทยนะคะไม่ใช่แค่ปีนี้นะคะก็อาจจะเป็นปีถัดๆไปด้วยนะคะซึ่งทีนี้เราเราประเด็นนั้นจะเป็นประเด็นหนึ่งที่มันจะมีผลกับเศรษฐกิจเรานะคะแต่ทีนี้เราถอยกลับมานิดนึงเราถอยกลับมานิดนึงดู ภาพเศรษฐกิจครึ่งปีหลังของเราตอนนี้นะคะว่าเรามองยังไงนะคะอันนี้เป็นเป็นสไลด์เป็นเป็นกราฟนะคะที่ ดูว่าเศรษฐกิจครึ่งปีแรกเนี่ย เรามองว่าจะโตประมาณ หนึ่งจุดหก นะคะแล้วก็ครึ่งปีหลังเนี่ยอาจจะขยับขึ้นไปนะคะเป็น สามจุดหก ถามว่า สามจุดหก โตมาจากไหน นะคะ สามจุดหก เนี่ยถ้าถ้าดู ตัวตัวกราฟที่พยายามทำเป็นสีขึ้นมาให้เนี่ยสีชมพูเนี่ยนะคะจะเป็นเรื่องของ Export จะเห็นว่าช่วงครึ่งแรกเนี่ย ไม่ได้หนุนเศรษฐกิจแถมยังดึงตัว จี ดี พี ลงมาด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งคือสีเขียวที่อยากจะให้เห็นคือเรื่อง gross fixed capital formation ก็คือการลงทุนรวมทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชนนะคะซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยจะโฟกัสไปที่การลงทุนภาครัฐเพราะว่าเราไม่มีงบประมาณนะคะก็เลยจะเห็นว่าช่วงครึ่งแรกเนี่ย ตัวสีเขียวนะคะก็ไม่ได้เป็นตัวหนุนเศรษฐกิจเป็นตัวหักลบออกจาก จี ดี พี ด้วยซ้ำนะคะเพราะที่พอไปดูครึ่งหลังเนี่ยสีชมพูกับสีเขียวนะคะก็กลับมาเป็นตัวหนุนเศรษฐกิจได้นะคะถามว่ามันสะท้อนอะไรตัวเลข สามจุดหก ส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องของฐานด้วยฐานที่ต่ำ ที่เราไม่มีงบประมาณมาปีที่แล้วนะคะส่งออกเองก็มีเรื่องปัจจัยฐานที่ครึ่งแรกเนี่ย ปีที่แล้วเนี่ยมันจะมี บางบางเดือนเนี่ยที่ส่งออกสูงเกินเกินกว่าค่าเฉลี่ยนะคะทีนี้ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยภาพเนี้ย มันมันก็มันถามว่ามันสะท้อนว่าเศรษฐกิจเราดีขึ้นไหมก็คือดีขึ้นกว่า ช่วงครึ่งแรกนะคะแต่ว่า ประเด็นที่ยังน่ากังวลทั้งปัจจัยภายนอกความเสี่ยงของเศรษฐกิจโลกนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องมาตรการกีดกันทางการค้านะคะแล้วก็ ประเด็นของในเราเองนะคะเรื่องประเด็นความเสี่ยงเชิงโครงสร้างเนี่ยอันนี้เนี่ยเราเรายังจะต้องอยู่กับมันแล้วมันก็ยังจะมีผลต่อเศรษฐกิจด้วยนะคะทีนี้สไลด์ถัดไปอันนี้นะคะความที่ ไม่แน่นอนนะคะในช่วงครึ่งปีหลังที่ยังคงอยู่เนี่ยประเด็นแรกเนี่ยมาตรการกีดกันทางการค้าที่เพิ่มขึ้นเนี่ยนะคะเราจะเห็นว่า มาตรการที่อเมริกาเนี่ยจะเรียกจัดเก็บภาษีจากจีนเดือนสิงหาคมเนี่ยนะคะก็จะ คนก็จะมองว่าโอ้จีนจะมีการเร่งส่งออกไปแต่ถ้าไปดูรายการสินค้าที่ จีนส่งออกไปฝั่งอเมริกาเนี่ยมันไม่ใช่อยู่แค่เฉพาะสินค้าที่ถูกจัดเก็บเท่านั้นมันครอบคลุมในรายการเนี่ยที่มากไปกว่าสินค้าที่จะถูกจัดเก็บในเดือนสิงหาคมอันนี้มันสะท้อนอะไรสะท้อนว่า จีนเองหรือว่าแม้แต่ฝั่งคนนำเข้าจากสหรัฐเองเขาก็กังวลว่ามาตรการกีดกันทางการค้านี่มันอาจจะเพิ่มขึ้นนะคะมันอาจจะเพิ่มขึ้นไปมากกว่ารายการที่จัดเก็บอยู่ณปัจจุบันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสะท้อนมาให้เห็นจากค่าระวางเรือนะคะรูทที่เห็นผงกหัวขึ้นไปเนี่ยเป็นฝั่งจีนไปอเมริกา นะคะแล้วก็รูทฝั่งจากฝั่งจากยุโรปฝั่งจากอเมริกากลับมาเซี่ยงไฮ้นะคะจะเห็นว่ามันจะอยู่ข้างล่างคือคือคือค่าระวางเรือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขยับขึ้นอันนั้นมันสะท้อนว่า เขาเริ่ม ตุนสต็อกละสำหรับ ช่วงปลายปีส่วนใหญ่แล้วเนี่ย high season ของการเอาส่งสินค้าออกจากจีนไปฝั่งอเมริกานี่มันจะเริ่มประมาณไตรมาสที่สาม แต่ปีนี้เนี่ยเริ่มเร็วขึ้นนะคะเดือนเดือน April เดือนเดือนเดือนเมษาเนี่ยเราก็เริ่มเห็นละนะคะอันนี้ถามว่าเวลาพอจีนมีการเร่งส่งออกไป ไปอเมริกาอย่างเงี้ยเราน่าจะได้รับประโยชน์ด้วยเพราะถ้าเขามีการเร่งผลิตเรามีความเชื่อมโยงทาง supply chain กับจีนเนี่ยเราน่าจะได้ด้วยหรือเปล่านะคะทีนี้ ก็เลยไปดูสินค้าที่เราน่าจะได้รับประโยชน์เนี่ยแต่ พวกพลาสติกพวกเคมีภัณฑ์นะคะหรือว่าพวก rubber product พวกนี้ มันมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างไปแล้วจีนเขาผลิตเองจากเดิมเนี่ยปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเขายังนำเข้านะคะสีเขียวแท่งสีเขียวคือการนำเข้าจากโลกที่สูงนะคะ แท่งสีชมพูคือการที่การ การนำเข้าจากไทยก็จะเห็นว่าจีนเองก็นำเข้าจากจากโลกลดลงเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผลจากการที่จีนเนี่ยมีการเร่งส่งออกไปเนี่ยเราอาจจะได้ผลผลจำกัดนะคะ ทีนี้ ในขณะเดียวกันเนี่ยอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของกำลังการผลิตส่วนเกินของจีนนะคะกราฟที่โชว์ให้เห็นเนี่ยเป็น capacity utilization หรือกำลังการผลิตของจีนเนี่ยเส้นสีประสีแดงๆเนี่ยก็คือ ค่าเฉลี่ยนะคะเราจะเห็นว่ากำลังการผลิตส่วนเกินเนี่ยที่อยู่เส้นประสีแดงเนี่ย ส่วนใหญ่ในอุตสาหกรรมรถยนต์เครื่องใช้ไฟฟ้าแผงโซล่าแล้วก็ใยสังเคราะห์นะคะพวกนี้เนี่ย มันก็จะมีการระบายออกมาในตลาดโลกรวมถึงไทยด้วยนะคะโดยเฉพาะรถยนต์นะคะที่เราที่เราเห็นทีนี้ เราก็ได้รับผลกระทบนะคะในแง่ที่ ผู้ผลิตหรือผู้ประกอบการเราเนี่ยต้องแข่งขันสูงขึ้นนะคะอันนี้ก็ยกตัวอย่างเรื่องสินค้าอุปโภคบริโภคที่เรามีสัดส่วนการนำเข้าจากจีนที่เพิ่มขึ้นนะคะในโดยเฉพาะในรายการของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ราคาไม่สูงมากนักนะคะแต่มันจะมีอีกประเด็นหนึ่งคือเราจะต้องแข่งขัน กับสินค้าส่งออกของจีนในตลาดที่สามนะคะโดยเฉพาะอย่างเช่นเราจะเห็นเรื่องรถยนต์เนี่ยที่การส่งออกของเราก็หดตัวไปนะคะมันไม่ได้มีผลแค่ธุรกิจข้างในเราต้องไปแข่งกับจีนในตลาดข้างนอกด้วยนะคะ มีเรื่องมาตรการกีดกันทางการค้าเรื่องจีน มีกำลังการผลิตส่วนเกินนะคะแล้วก็ประเด็นที่พูดกันมา เยอะแล้วพอสมควรก็คือประเด็นเรื่องของเชิงโครงสร้างของเรานะคะโดยเฉพาะเรื่องการส่งออกนะคะที่เรา ผลิตสินค้าที่ความต้องการในตลาดโลกเนี่ยมันลดลงนะคะก็จะอยู่นี่ที่ที่กราฟ ทางฝั่งนี้ก็คือเป็นสินค้าพวกฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์รถยนต์นะคะพวกนี้ที่ความต้องการในตลาดโลกลดลดลงแต่เราก็ยังมีมีมีแชร์ในตลาดโลกค่อนข้างเยอะนะคะซึ่งท้ายที่สุดเนี่ย ไประยะไปข้างหน้าไปข้างหน้าถ้าเราไม่ปรับตัวเนี้ยตรงนี้มันก็จะเล็กลงเล็กลงเล็กลงไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ก็จะมีผลกลับมาที่การส่งออกของเราซึ่งมันสะท้อนเข้าไปแล้วในตัวเลขส่งออกของเราสี่เดือนแรกนะคะถ้าเทียบกับ ในภูมิภาคเนี่ยจะเห็นว่าส่งออกของเราเนี่ยฟื้นตัวช้ากว่าคนอื่นนะคะวัฏจักรขาขึ้นของสินค้าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเวียดนามไต้หวันเกาหลีเนี่ยเขาโต double digit กันแต่เราเนี่ยได้อานิสงส์น้อยนะคะอันนี้ก็เป็นประเด็นเรื่องเชิงโครงสร้างทีนี้กลับมาสรุป wrap up นะคะ ประเด็น ต่างๆที่เราจะต้องเจอเนี่ยยังคงมีอยู่นะคะแล้วก็ปีนี้เนี่ย ศูนย์วิจัยกสิกรไทยเนี่ยจริงๆเราปรับลดประมาณการคาดการณ์เศรษฐกิจไทยปีนี้เนี่ยไปตั้งแต่เดือนพฤษภาคมละนะคะก็ ยัง confirm ตัวเลข จี ดี พี ปีนี้ที่ สองจุดหก นะคะตัวเลขที่เราปรับลดลงเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของ Public Investment นะคะที่เราให้หดตัวลงลบสองนะคะเนื่องจากว่าไตรมาสแรกตัวเลขที่ออกมาหดตัวค่อนข้างลึกแล้วก็ มีเรื่องของ ส่งออกนะคะที่เราขยับลงมานะคะเป็นเป็นเป็นประเด็นทั้งเชิงโครงสร้างของเราเองแล้วก็เป็นประเด็นของเศรษฐกิจโลกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในภาพรวมเรายังคงมองเศรษฐกิจ เติบโตที่ สองจุดหก ในปีนี้นะคะในส่วนของนโยบายการเงินเนี่ยเรายังคงมองว่ากนง.เนี่ยจะคงดอกเบี้ยไว้ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งปีนะคะแล้วก็ ในส่วนของที่ เรื่องของค่าเงินบาทเนี่ย ก็ก็อาจจะมีความกังวลว่าเรายังผันผวนในทิศทางที่อ่อนค่านะคะภาพนี้เนี่ย สะท้อนให้เห็นว่าค่าเงินบาทเราเนี่ยถ้าเทียบกับในภูมิภาคเนี่ยอ่อนค่าลงตั้งแต่ต้นปีเนี่ยเป็นรองก็แค่ค่าเงินเยนนะคะแต่ว่า เรื่องการการอ่อนค่าทิศทางอ่อนค่าของค่าเงินบาทเนี่ยมัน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  มันถูกกดดันด้วยปัจจัยนะคะก็คือเรื่องของดอลลาร์แข็งค่านะคะแล้วก็เป็นประเด็นข้างในของเราเองนะคะเรื่องของเอ่อเศรษฐกิจที่มีแนวโน้มฟื้นตัวช้าหมายว่าครึ่งหลังที่บอกว่าจะโตกว่าครึ่งแรกแต่ในภาพรวมมันย่อลงมานิดนึงนะคะจากที่เราเคยประเมินนะคะประเด็นต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราก็คงจะยังเห็นอยู่นะคะในในในไตรมาสที่สามนะคะเราก็มองความเคลื่อนไหวของค่าเงินเนี่ยอาจจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบค่อนข้างกว้างนะคะ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐนะคะจนกว่าว่าจะมี มีการเปลี่ยนแปลงของปัจจัยที่มากระทบกับค่าเงินบาทโดยเฉพาะเรื่องของเฟดนะคะถ้าเกิดว่ามีการส่งสัญญาณว่าจะมีการปรับลดดอกเบี้ยนะคะชัดเจนเนี่ยอันนี้ก็อาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเทรนด์ได้นะคะ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ